ท่านเนี่ยนะครับ ผมนายคัมภีร์ ดิษฐากรนะครับโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรได้รับมอบหมายจากท่านวันมูหะมัดนอมทาประธานรัฐสภานะครับให้มารับร่างพระราชบัญญัตินะครับจัดตั้งสำนักงานนะครับป่าเศรษฐกิจแห่งชาตินะครับในวันนี้นะครับซึ่งผู้มอบจะได้เป็นผู้ที่อธิบายนะครับว่าที่มาที่ไปอย่างไรนะครับรวมถึงรายละเอียดของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับเป็นการคร่าวๆนะครับเรียนเชิญนะครับ
กับ สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ร่างแบบนี้ชื่อว่าร่างสำนักงานจัดตั้งสำนักงานไม้เศรษฐกิจแห่งชาตินะครับ พศนะครับในรายละเอียดของร่างหลักๆก็คือในมาตรา 3นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำคาร์บอนเครดิต ภาคประชาชนในการปลูกป่า หรือไม้ยืนต้นของภาคประชาชนโดยเน้นเป็นหลักนะครับและรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะมี ขั้นตอนการทำค่อนข้างประชาชนมีส่วนร่วมเป็นหลักนะครับโดยให้ หน่วยงานที่เข้าร่วมทั้งหมด จะเป็นคณะกรรมการก็มีทั้งหมด 9 กระทรวงหลักของประเทศไทยนะครับโดยมีกรรมการมาจากภาคประชาชนด้วยครับ ข้อสำคัญข้อนี้คือถ้าร่างประกาศแบบนี้ประกาศใช้นะครับจะทำให้มีการปลูกไม้ยืนต้นทั่วประเทศไทย และรายได้จะกระจายสู่ภาคประชาชน ให้มีกินดีอยู่ดีมีฐานหลักฐานที่มั่นคง ยืนยงตลอดไปแล้วก็จะทำให้ไม่ต้องรอเวลาไม่ต้องรอรัฐบาลช่วยเหลือเพราะตัวนี้ จะเกี่ยวกับธรรมชาติเรื่องคาร์บอนเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมโลกโดยเฉพาะตรงเป้าตรงประเด็นนะครับ สำคัญมากเรื่องนี้นะครับเพราะ นี้เกิดจากภาคประชาชนรวมพลังกันทั้งประเทศนะครับ สร้าง ร่างนี้ขึ้นมาจากภาคประชาชน หลายขั้นตอนนะครับเช่นขั้นตอนการปฏิบัติงาน1 2 3เกิดจากอะไรนะครับ และให้มีส่วนร่วมของภาคประชาชนรัฐ ตามไปด้วยกันนะครับถ้ามีส่วนนี้เกิดขึ้นนะครับรัฐบาลไม่ต้องเป็นห่วงในแนวของภาคประชาชนในการปลูก ไม้เศรษฐกิจในพื้นที่เอกสารสิทธิ์นะหรือที่ครอบครองเนี่ย จะเกิดอย่างมหาศาลได้ผลสำเร็จแน่นอน 100% ในประเทศไทยไม่ต้องเร่งรัดนะเพราะตอนนี้ประชาชนจะสามารถ ใช้ต้นไม้เนี่ย เป็นคาร์บอนเครดิตและเป็นแปลงเป็นหลักทรัพย์ทำให้ไม้ยืนต้นเนี่ยสามารถแปลงเป็นหลักทรัพย์ในโครงการของ ต้นไม้แลกเงินได้โดยที่สามารถเอาเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยแปลงเป็นต้นไม้แลกเงินและ ก็นำเงินเนี่ยไปใช้หนี้ใช้สินต่างๆที่ประชาชนมีปัญหาโดยที่การจ่ายหนี้คืนนะครับโดยไม่ต้องจ่ายเป็นเงิน เงินเป็นเงินบาทนะครับ เพราะต้นไม้จะเป็นผู้ที่จ่ายเงินแทนกลับมาเองโดยจ่ายเป็นคาร์บอนเครดิตครับ ตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศไทยนะครับ เรื่องนี้หน่วยงานต่างๆไม่เคยเกิดขึ้นครับ ครั้งแรกที่ตอนนี้เราอนุมัติไปแล้วนะครับทำงานไปแล้วล่วงหน้า คือร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะครับ ในการ แปลงคาร์บอนเครดิต เป็นต้นไม้แลกเงินนะครับ และอนุมัติไปแล้ว ระยะเวลา 5 ปีเพื่อนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่าย ติดหนี้ธนาคารหรือติดหนี้ต่างๆลงมา แล้วให้ต้นไม้เนี่ย เป็นผู้ใช้เงินแทนเองโดยใช้เป็น เงินคาร์บอนเครดิตเองครับ เป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทยเพราะนั้น ต้องติดตามตรงนี้เป็นหลักนะครับ